ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่6 พย67ลาวพัฒนาออก 211 786ครับเลขล่างก็ออก17เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้พี่น้อง เป็นจังใดมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะพี่น้อง ครับเด่น8รอง1กับ7 1กับ7ก็ออก17เนาะพี่น้องเนาะเด่น8ก็ออก86นะครับ เอาไปโศกไปมานพ่อแต้มก็ดีใจน้ำได้พี่น้องเด้อ ครับ ครับส่วนของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ให้ได้เบิ่งได้ติดตามกันได้เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดวินนี่เขาฮอต3ตัวได้พี่น้อง7 6 8นะครับ มันมานำกันเบิด6 8 8 6นี่นำกัน นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาเบิ่งสูตรนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ ครับ มีสูตรนี้เนาะหลุดนะพี่น้องเนาะ3 4 5หลุดนะครับ อันนี้1กับ2มา1อันนี้8กับ7มาทั้ง2ตัวพี่น้อง อันนี้5กับ7ก็มา7เห็นบ่ครับ แต่ว่าแปลกได้พี่น้องงวดนี้ไม่คือได้ตัวเก่า นะครับอันนี้ก็1กับ2อันนี้ก็8กับ7คือเก่า มี2สูตรนี้เปลี่ยนกับสูตรนี้1กับ3นะครับ แต่ว่า1กับ2นี่ก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าพอเตรียมจะเอา2ตัวนี้ พองวดเมื่อกี้นี่เขาทั้งบนทั้งล่างมันบ่ครับ8กับ7มันสิมี7 8 9เดี๋ยวพอเตรียมจะเอาให้เบิ่ง สูตรนะครับเนาะ สูตรหลักๆของพ่อแต้ม อันนี้พี่น้องสายวิ่งสายรูดกะ เบิ่งไว้ได้พี่น้องเด้อก็จะบ่ได้คอมเมนต์มาถามพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอไว้เลยพี่น้อง มักตัวใดคือจับคู่กันนะก็จับเอาเลยครับ ถ้าสูตรนี้เดินต่อเนาะพี่น้องเนาะก็สิส้นกันอยู่2กับ3นะพี่น้อง เห็นบ่ครับอันนี้1กับ2ส้น2อันนี้1กับ3 1 2 3นะพี่น้อง ครับ1 2 3ก็ลองมาจับเบิ่งมันจะมีตัวเก่าพร้อมเลย นะครับ เอาแคปหน้าจอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มันจะมีสูตรหลักๆของพ่อแต้มเนี่ยพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งอีกคือเก่านะพี่น้อง นี่ครับ สูตรนี้ถือว่าเดินดีสองสูตรนี่ งวดเมื่อกี้1 7แต่ว่าพ่อแต้มงวดนี้สิเอาตัวนี้ละมันมีส้นนี่7 8 9พี่น้องพ่อแต้มก็จะเอา7กับ8นะครับ กับ1 2 3นะครับ หรือ FC มักก็เอานะครับเด้อนี่ ครับ เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ6มื้อนี้วันที่7ที่8นะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่8 25 67นะครับ ครับ7กับ8พี่น้อง ครับนี่คือชุดเต็มเลยพี่น้อง ครับ ที่มีตัวเก่าอยู่พี่น้องเด้อ17 18 27 28 37 38นะครับ ครับเน้นสี่หางนี่พี่น้อง วันนี้พ่อแต้มสี กันนะพี่น้องเนอะ กัน79ตัวเดียวพี่น้อง เดินมานำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับบนล่างวิ่งรูด7กับ8เนาะพี่น้องเนาะเห็นสูตรน้ำกันนั่นละ1 2 3 7 8 9พี่น้องมักเก้ากระจับเอาน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ พอเตรียมกันให้ไว้7 9 9 7 7 9เทือนมาน้ำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามไว้นำพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ พอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม